เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ วันนี้กลับมาอยู่กับผม imochy กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ฮะเราก็จะมารีวิวไมโครโฟนจากทาง maono กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และรุ่นนี้มีชื่อว่า maono PD หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้ครับผม
Let me.
อ่ะก็ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นไมโครโฟน dynamic นะครับจากทาง maono นะครับก็เดี๋ยวนี้เรารีวิวไมโครโฟนจากทาง maono ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าชูโรงเลยก็คือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ทั้ง XLR แล้วก็ใช้ได้ทั้ง USB-C นะก็คือสามารถใช้ได้ทั้ง สอง ฟังก์ชันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวชูโรงของ พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ นะครับความแตกต่างระหว่างตัว หนึ่งร้อย เอ็กซ์ กับ สองร้อย เอ็กซ์ เนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของพวกการปรับต่างๆนะแล้วก็พวกของแบบสเปคภายในเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเอาจริง พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยก็เป็นสเปคที่ผมมองว่าเฮ้ยเป็นราคาที่กำลังดีนะในราคา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ประมาณนี้นะครับแล้วแต่ช่วงแล้วแต่ว่าคุณไปเจอโค้ดลดแบบไหนเนาะของเจ้าตัว maono พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยตัวนี้เนี่ยคือมันก็จะมีให้เลือก สอง รุ่นเหมือนกันนะครับก็คือจะเป็นรุ่น พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แบบ RGB แล้วก็ พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ แบบ Non RGB นะครับก็คือชูรวมของเขาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของไฟด้วยนอกจากจะเป็นเรื่องของการสามารถต่อได้ทั้งแบบ XLR แล้วก็ต่อได้ทั้งแบบ USB-C นะก็คือถ้าเกิดว่าคุณซื้อรุ่นที่มีไฟเนี่ยคุณก็จะได้ไฟแบบตัวไมโครโฟนแบบจังหนับเลยนะครับแต่ก็สำหรับใครที่แบบไม่ได้ชอบไฟนะครับอยากได้ไมโครโฟนเท่ๆไม่ต้องการไฟอะไรเงี้ยก็สามารถซื้อตัวที่ไม่มีไฟได้นะครับก็จะเป็น หนึ่งร้อย เอ็กซ์ Non RGB นะครับก็เวลาเลือกซื้อนี่ให้ดูดีๆว่าเราซื้อตัวที่มันมีไฟหรือไม่มีไฟหรือเปล่านะครับอ่าเรื่องของสเปคคร่าวๆแล้วกันนะครับก็เจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการรับเสียงแบบ cardioid นะครับก็คือรับเสียง สี่สิบห้า องศานั่นแหละนะครับแล้วก็ ทู in วัน Digital Knob นะครับก็คือไอตัว knob ของเขาเนี่ยสามารถปรับได้ทั้งตัว gain ไมโครโฟนแล้วก็ทั้งตัวหูฟังนะครับ Programmable RGB ก็คือสามารถปรับแสง RGB ได้ตามใจชอบเลยนะครับสามารถปรับได้ทั้งตัวไมโครโฟนหรือว่าไปปรับที่ตัวโปรแกรมก็ได้นะครับ Touch Mute Button นะครับก็คือสามารถกดแตะนะครับเพื่อที่จะ mute เสียงหรือว่ากด unmute ได้นะครับที่ตัวไมโครโฟนเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีมาก แล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้ สอง ฟังก์ชันนะครับก็แบบ USB-C แล้วก็แบบ XLR นะครับซึ่งไมค์ในราคาพันกว่าบาทเนี่ยนะครับหาตัวแบบจับได้ยากนะที่จะมี สอง ฟังก์ชันขนาดนี้นะครับแล้วก็ Boom Arm Stand Include นะครับ Easy to Set up นะครับผมก็ผมคิดว่าในกล่องเนี้ยก็คือจะมี Boom Arm มาให้ด้วยนะครับหรือว่า Mic Arm นั่นแหละนะครับคือเฮ้ยกล่องมันแค่นี้แล้วราคา พันหกร้อย พันเจ็ดร้อย แถบขาไมค์มาให้นี่โหหาได้ยากนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแกะกันก่อนเลยดีกว่าแล้วกันนะครับก็ทาง maono เนี่ยส่งทั้งหูฟังแล้วก็ตัวสายไมค์ XLR มาให้ผมด้วยนะแต่ว่าผมไม่ได้เอามาโชว์นะทุกคนแล้วก็ในวันนี้จะรีวิวเป็นแบบ USB-C เท่านั้นนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีมิกเซอร์เนาะที่ต่อแบบ XLR ได้นะครับเพราะผมคิดว่าหลายคนที่ซื้อไมค์ไปก็คงจะเอาไปใช้แบบ USB-C กันนั่นแหละนะครับก็เดี๋ยววันนี้ก็ไปฟังเสียงของ USB-C กันแล้วกันโอเคขออนุญาตเปิดกันก่อนเลยด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีบอกนะครับว่าเออแบบความย่านความถี่ของไมโครโฟนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะแต่ว่าเราไม่สนโอเคเปิดมาก็จะมีคู่มือมาให้นะครับแบบนี้นะ ก็จะเป็นคู่มือของทั้งตัวไมโครโฟน แล้วก็คู่มือของการติดตั้งของ boom arm นะครับอ่าจริงด้วย ตอนแรกผมนึกว่าเขาจะมีแค่ตัวไมโครโฟนมาให้นะครับ แต่ว่าในกล่องที่เราถืออยู่นั้นมี boom arm ขนาดแบบไม่ได้ใหญ่มากนะ ทุกคนก็ประมาณนี้อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็น boom arm แบบขนาดแบบไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวปลายตรงนี้นะครับ ก็แถมที่ยึดกับไมโครโฟนมาให้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีไอตัวทองแดงอันนี้เนี่ยนะครับ ก็จะไม่สามารถยึดไมโครโฟนกับขาไมค์ได้นะครับ Maono เขาแบบไม่กักเลยจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบรนด์อื่นเขาไม่แถมมาให้คุณนะ คุณต้องไปซื้อเองนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแถมมาให้นะครับ ในราคาแค่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาท หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าบาทแล้วแต่ช่วงนะ นะครับคือแบบคุ้มมากนะครับ แล้วก็มีตัวหนีบนะครับ นี่เป็นตัวหนีบระหว่างตัวขาไมค์กับโต๊ะเนาะ เวลาคุณประกอบนะครับ ก็นี่แค่นี้ นะครับ แค่นี้ก็สามารถหนีบโต๊ะได้แล้วนะครับผมง่ายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาออกไปก่อนเนาะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสายนะครับ สายเนี่ยก็จะมีความยาวประมาณ สอง เมตรได้นะครับ แล้วก็เป็นสาย USB-C นะครับ ปลายสายก็จะเป็น USB-C แล้วก็เป็นแบบแปลง ยู เอส บี มาให้นะครับ นี่แบบนี้ ถ้าเกิดคุณจะเอาไปใช้กับมือถือ จะเอาไปใช้กับ MacBook นะครับ ที่เป็นพอร์ต USB-C คุณก็ถอดจุ๊บออกมาปั๊บ นี่ แล้วก็เป็น USB-C แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็น Multi Function ไม่มีแบรนด์ไหนให้มาเอาจริง ตั้งแต่แบบรีวิว Gaming Gear มาแบรนด์ Maono นี่เป็นแบรนด์ที่แบบดีสุดแล้วอะคือคุ้มสุดอะไม่ใช่ว่าแบบ Quality ดีสุดนะ แต่หมายถึงว่าของที่เขาให้มาคือมันคุ้มคุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงละนะครับ ในราคาพันกว่าบาทอะย้อนกลับไปแบบ สิบ ปีนะ ไม่ต้อง สิบ ปีหรอก สองสาม ปีอะไรเงี้ย โอ้โห ไมโครโฟนราคาพันกว่าบาทเนี่ยมันไม่มีทางได้แบบนี้นะครับ เผลอๆเนี่ยพันกว่าบาทนี่ยังยังหาไมค์คอนเดนเซอร์หรือไมค์ dynamic ไม่ได้เลยนะ คือทุกวันนี้เนี่ยคือโอ้โห คุณได้กำไรบ้างไหมเนี่ย Maono นี่ถามจริงๆ แล้วก็ในส่วนของไมค์ stand นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง Maono เขาลืมใส่มาให้ผมหรือว่ามันไม่มีอยู่แล้วเนาะ ภายในกล่องนะครับ นี่ก็คือ พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ พระเอกของเรานะครับ แต่ว่ามันไม่มีขาไมค์มาให้ครับทุกคน ไม่มีตัว stand อะเออ ไม่มีตัว stand ที่วางกับโต๊ะอะไม่มีมาให้ ซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า Maono เขาไม่ได้ส่งมาให้ผม หรือว่าเขาตั้งใจให้ใช้กับไมค์ stand นะครับ อันนี้ก็ฝากถึง Maono ด้วยกันว่าในกล่องมีแค่นี้หาแล้วมีแค่นี้นะครับ อ่ะ เราดูที่ตัวพระเอกกันก่อนไหมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดคุณไม่เปิดไฟนะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ตัวตรงเนี้ยเป็นพลาสติกนะ ไม่เชิงพลาสติกหรอก มันเป็นเขาเรียกว่าอลูมิเนียม แต่ว่ามันมันเบามาก แล้วก็ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ ข้างๆก็จะนี่เป็นอย่างนี้ ข้างๆก็จะมีโลโก้ Maono บอก ข้างๆตรงนี้ก็มีนะ ตรงไมค์ อ่า ด้านหน้าตรงนี้ก็เป็น knob อันนี้คือเป็น two option knob นะครับ multi function knob ก็คือถ้าเกิดคุณกดทีนึงแล้วหมุนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นหูฟังนะครับ ถ้าคุณไม่กดเนี่ยมันก็จะเป็นปรับไมโครโฟนนะครับ gain ไมโครโฟน ตัวนี้ mute ได้ ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปุ่มนะครับ ตรงนี้ mute อ่ะ คือเป็น touch screen นะครับ คือแตะเอา คือเป็น touch screen นะครับ ก็คือแตะเอา เพราะว่าเนี่ยผมลองกดแล้วมันกดไม่ได้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นฟองน้ำเดี๋ยวเราลองเอาฟองน้ำออก อันนี้ก็คือตัวหน้าตา ของไมโครโฟนนะครับของตัว Maono เนาะนะโอเคเราปิดไปก่อนปั๊บโอเคประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองไปต่อแล้วก็ลองใช้กันเลยดีกว่าว่าเสียงจากตัว Maono พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไปดูในเรื่องของไฟด้วยว่าสีจะแจ่มแมวแวววับแค่ไหนครับเอาละครับนี่ก็คือเสียงจากไมค์ Maono พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้อันนี้ก็เสียบ USB-C เข้าคอมเลยนะครับแล้วก็สีที่มันติดมากับไมค์เลยก็คือเป็น RGB แบบนี้นะครับก็คือสวยเลยนะถ้าเกิดว่าเอาไปแบบแต่งห้องแต่งห้องอะไรเงี้ยผมว่ามันมันได้เลยนะครับหรือว่าเราจะแบบเอาไว้ถ่ายพวก TikTok หรือว่าใคร live stream แล้วแบบเปิดหน้าเปิดอะไรเงี้ยเนาะนะครับไมโครโฟนที่เป็น RGB เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับก็คือตรงที่ตูดของไมโครโฟนเนี่ยเราสามารถปรับสีไฟได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตลองคำคำหาก่อนนะ นี่ครับนี่ เวลาเรากดก็มันก็จะเปลี่ยนนะครับต้องต้องอาจจะกดแรงๆหน่อยนะถ้าเกิดว่ากดไม่แรงเนี่ยมันจะไม่เปลี่ยนให้นะนี่ ถ้ากดผมกดเบาๆมันจะไม่เปลี่ยนต้องกดแรงๆ เห็นไหม อันนี้ก็คือปิดนะครับแล้วก็กดอีกทีก็จะเป็น RGB นะโอเคอันนี้ก็คือจะเป็นสีไฟนะครับก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็ตัวไมโครโฟนก็จะมีขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมติดกับขาตั้งไมค์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็คือเราสามารถปรับสีนะครับได้ทั้งตัวไมโครโฟนเนาะแล้วก็ข้างใต้นะครับตรงไมโครโฟนตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งแจ็ค สามจุดห้า แล้วก็มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB-C นะครับแล้วก็ปุ่มปรับไฟนะครับแต่ว่าถ้ามาอีกทางนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเนาะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการปรับนะครับในส่วนของตัวไมโครโฟนต่างๆนะครับก็อ่ะเดี๋ยวถ้าผมหมุนเนี่ยหมุน gain นะครับคุณสังเกตที่ตัวไฟนะ นี่เห็นไหมนะครับก็จะมีไฟตรงสถานะนะครับตรงนิ้วชี้ผมบอกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมหมุนนะครับนี่ ไฟก็ติดอันนี้คือจะเป็น gain ของไมค์นะครับคือถ้าเกิดว่าเราหมุนเฉยๆเนี่ยมันจะเป็น gain ของไมค์แต่ถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มทีนึงเนี่ยนะครับ ปึ๊บ อ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินอันนี้จะเป็นเสียงของหูฟังนะครับที่เราเสียบหูฟังเข้าสู่ตัวไมค์เนาะแล้วก็สามารถหมุนอย่างนี้ได้นะครับเพื่อที่จะมอนิเตอร์เสียงของเรานะเป็นสีขาวก็คือเป็น gain ไมโครโฟนนะครับและตรงนี้ถ้าผมกด mute ไมค์นะ เห็นไหมถ้าผมกด mute ไมค์ปุ๊บเนี่ยไอ้ตรงจุด gain บอกสถานะตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงก็คือไมโครโฟนปิดอยู่นะครับก็สามารถกดได้นะครับแล้วก็ต้องย้ำอีกทีนึงว่าไอ้ตรง mute ไมโครโฟนตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปุ่มกดนะครับเป็น touch screen นะเออเป็น touch screen นะครับผมก็ประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเราทีนี้เราไปดูเรื่องของโปรแกรมของ Maono Link กันดีกว่าว่าตัว Maono Link กับของเจ้าตัวไมโครโฟน พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับมีอะไรให้เราได้เล่นบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกัน โอเคครับใครที่เคยมีโปรแกรมของทาง Maono อยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะต้องอัปเดตตัวโปรแกรมของ Maono Link ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่อัปเดตเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่เห็นไมโครโฟนของตัว พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวออกใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็จะต้องทำการอัปเดตซอฟต์แวร์ก่อนนะซึ่งอันนี้ผมก็กำลังอัปเดตอยู่ซึ่งค่อนข้างที่จะกินเวลานานพอสมควรนะครับอันนี้ก็ต้อง อรอรอกันสักนิดนึงนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดไปตอนที่มันเสร็จแล้วแล้วกันนะ อ่ะโอเค พออัปเดตเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็กดที่รูปไอคอนไปเลยนะครับ เอาจริงหน้าต่างของ Maono เนี่ยหลาย ๆ ตัวก็เหมือนกันหมดเลยเนาะอ่ะเราไปดูฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก็จะมี Lighting Link Package นี่คืออะไรฮะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเปิด Link Mute ใช่ไหมสมมติว่าถ้าผม mute เสียงเนี่ย ไฟที่ตัวไมโครโฟนจะเปลี่ยนด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลอง mute นะ ก็คือมันเอาไว้ทำให้เราแบบกันลืมอะว่าเฮ้ยตอนนี้เรา mute อยู่หรือว่าเราไม่ได้ mute ไมค์กันแน่เนาะเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือ ถ้าเราไม่ได้ลิงก์เนี่ยนะครับก็คือเวลาเรา mute ไมค์เนี่ยมันก็จะมีแค่สีแดงๆตรงแถบใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยถ้าเรามาเปิด Lighting Linkage เนี่ยนะครับถ้าเรา mute ไมค์ปุ๊บเนี่ยสังเกตตรงไฟไมโครโฟนนะมันก็จะดับนะครับอันนี้ผมแนะนำให้เปิดไว้นะนะครับอันนี้ gain นะครับ gain หนึ่งร้อยนะครับผมก็ปรับไว้ร้อยเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการมอนิเตอร์ไมโครโฟนนะครับอ่ะผมกด off ไว้นะครับแล้วก็โทนเสียงเหมือนเดิมเลยครับนี่คือโทนเสียง original จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือโทนเสียง Deep ครับก็จะเป็นเสียงประมาณนี้ครับลองฟังดูเนาะต่อมาคือโทนเสียง Natural นะครับนี่คือโทนเสียงของ Natural นะครับและอย่างสุดท้ายครับ Legacy ครับนี่คือโทนเสียงของ Legacy ลองฟังดูแล้วก็ชอบแบบไหนนะครับก็สามารถลองปรับได้ แล้วก็ย้ำกันอีกทีหนึ่งว่าทุกคนมีโทนเสียงที่ต่างกันนะครับก็ให้เลือกเอาว่าจะใช้โทนเสียงแบบไหน ผมขออนุญาตปรับเป็น Original แล้วกันเนาะนะครับอ่ะต่อมาคือ RGB ครับจะ on หรือจะ off ก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับแล้วก็อันนี้คือผมเปิดความสว่างแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าผมเปิดร้อยนี่โอ้โหสว่างมากนะครับก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะชอบแบบไหนเนาะแล้วก็โหมดไฟครับสามารถปรับได้ด้วย Static ก็คือโหมดไฟแบบค้างไว้เลยนะครับถ้าเราเปลี่ยนสีเนี่ยก็จะค้างไว้ได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็โทนสีแบบของ Static เนี่ยมีทั้งหมด ห้า สีเนาะนะครับส้มเขียวฟ้าม่วงนะครับแล้วก็แบบ RGB นะครับอย่างต่อมาคือ Pulse ครับ Pulse นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนกับสัญญาณนะสัญญาณชีพจรอะไรเงี้ยนะครับผมถ้าเราปรับสีม่วงมันก็จะค่อยๆขึ้น ค่อยๆลงอะไรแบบนี้นะครับอ่ะต่อไป Dynamic ครับ Dynamic นี่อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อ Dynamic ก็จะไล่ครับนี่ไล่ไล่ fade นะฮะอ่าแล้วก็มี Level Meter Level Meter นี่น่าจะเป็นเนี่ยถ้าผมพูดเนี่ยไฟก็จะติดนะครับถ้าผมเงียบ ไฟก็จะไม่ติดนะครับอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะครับผมตั้งเป็น static แล้วกันเนาะฝั่งซ้ายมีแค่นี้ครับให้ปรับฝั่งขวาครับ Advanced นะครับนี่ก็จะเหมือนเดิม gain ไมค์อะไรเหมือนเดิม ก็จะเป็นโหมด อี คิว ครับอันนี้ก็จะเป็น Flat นะครับอ่าอันนี้ก็เป็น High Pass Filter คือผมรีวิวไมค์ Maono ไปเยอะมากนะครับ Flat เนี่ยก็คือจะไม่ได้ปรับแต่งอะไรเลยนะครับก็จะเป็นเสียงแบบปกติทั่วไปนะครับแล้วก็ต่อมา High Pass Filter High Pass Filter ก็จะเป็นตัดความถี่ต่ำนะครับหรือว่าตัดพวกเสียงเบสออกไปนั่นแหละนะครับ Presence Boost ก็จะ boost เสียงนะครับย่านกลางขึ้นมานะครับก็จะมีความแบบมวลแน่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ สุดท้ายคือรวมกันเลยครับ High Pass Filter บวก Presence Boost ก็คือตัดย่านเสียงต่ำแล้วก็ boost เสียง mid tone ขึ้นมาก็จะเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเอาไว้เป็นแฟตละกัน Limiter เนี่ยก็จะเอาไว้แบบเหมือนเวลาเราตะโกนดังๆเนี่ยมันก็จะทำให้ไมค์ไม่แตกนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ตะโกนแล้วกันเนาะนะครับ อันนี้คือเปิดไว้นะสำหรับคนที่เล่นเกมแล้วแบบชอบชอบโหวกเวกโวยวายชอบตะคอกอะนะครับแบบเล่น FiveM หรือว่า buff กันอะไรเงี้ยนะครับผมว่าเปิดไว้ตรงนี้ดีมากนะครับ เพื่อที่เสียงไมค์เราจะได้ไม่แตกนะครับคอมเพรสเซอร์ก็คือการบิดอับเสียงนะครับ อันนี้ก็ส่วนตัวผมผมก็ไม่ได้แนะนำให้ใช้เนาะเพราะว่าก็ผมไม่เคยใช้เลยนะครับผมแล้วก็ noise อันนี้ก็จะอ๋อ noise ตรงนี้นะก็คือมี noise reduction นะครับหรือว่าการตัดเสียง noise ตัดเสียงรบกวนนั่นเองเฮ้ยดีนะนะครับในไมค์ตัวอื่นๆของ Maono เนี่ยยังไม่เคยเจอนะไอตัวนี้มี noise reduction มาให้นะ เนี่ยเห็นไหมถ้าผมเงียบก็คือไม่มีเสียงเข้าไมค์เลยเฮ้ยอันนี้ดีว่ะอันนี้คุณต้องไปลองปรับปรับใช้กันเองเนาะนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าเออก็ ก็ประมาณนี้ก็โอเคนะเออแต่ว่าไม่รู้ว่าเสียงจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมอ่ะประมาณนี้ขออนุญาตกลับมาที่ standard นะครับโอเคว่าประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวไมค์ Maono พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจริงๆนะครับแล้วก็ใครสนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้ description ของผมได้นะครับแนะนำเลยว่าให้กดลิงก์ผมนะนะครับจะได้ของ Official แน่นอนนะครับผมแล้วก็ใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูคลิปรีวิวนี้ประกอบการตัดสินใจในการซื้อแล้วก็ดูคลิปหลายเจ้านะครับเพื่อที่จะได้ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยไมค์ตัวนี้เหมาะกับเราไหมนะครับส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่าไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ dynamic ในราคาพันกว่าบาทที่ผมแนะนำมากๆนะครับอย่างตอนแรกที่เป็น พี ดี สองร้อย เอ็กซ์ อันนั้นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับในราคา สองพัน กว่าบาทนะครับแต่ถ้าใครมีงบแบบไม่เกิน สองพันนะแล้วอยากได้ขาไมค์ด้วยอยากได้ไมค์ dynamic คุณภาพดีเอาไปเล่น FiveM เอาไปเล่นเกมนะครับ cast เกมหรือแม้แต่สตรีมเมอร์เนี่ยนะครับผมว่า Maono พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับรวมไปถึงว่าเราสามารถเอาไปใช้กับมือถือก็ได้นะครับสำหรับตัว พี ดี หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ตัวนี้เพราะว่ามันเป็นสาย USB-C สามารถเอาไปใช้กับ Mac โอ เอส Windows โอ เอส หรือว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตได้หมดเลยนะครับจะเอาไปใช้ในการทำพอดแคสต์ก็ได้นะครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินก็ประมาณนี้นะโอเคขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมจริงๆครับใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะเอาไว้เจอกันเจอกันใหม่ในวันหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ